สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษนะครับ ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้าย สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เรามาศึกษาพระสมเด็จ เรามาเรียนรู้พระสมเด็จตามตำรา ตามอักษรที่ได้จารึกไว้ทางประวัติศาสตร์ที่สามารถอ้างอิงได้นะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ด้วยความเคารพเราศึกษาตามความเป็นจริงนะครับพ่อใหญ่มหาไม่ได้เป็นเซียนพระนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยพระนะครับ เพียงแค่นำพระ 60 กว่าองค์ที่เป็นพระสมเด็จนะครับ แล้วก็พระเกจิอาจารย์ 30 กว่าองค์รวมไม่ถึง100 องค์นะครับเพื่อนๆ แค่นี้เองนะครับนำมาทำคลิปออกคลิปเรียกว่าแลกเปลี่ยนอยากจะนำเสนอพระที่ตัวเองมีนะครับเพื่อนๆ ก็ในใจก็คิดอยู่เสมอเลยครับว่าแท้คนเดียวดีกว่าเก๊สากลนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ยังเชื่อมั่นในคำทำนายของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ท่านเคยทำนายก่อนที่ท่านจะมรณภาพไม่นานนะครับ ท่านมรณภาพในเดือนมิถุนากลางเดือนนะครับ ประมาณวันที่ 19 มิถุนา 2415 นะครับ ท่านได้กล่าวว่าจากนี้ไปอีก 12 นักษัตรนะครับ ผู้คนทั่วแดนสยามจะนำสมเด็จที่ท่านให้ไปเนี่ยออกมาบูชาสักการะชั่วแคว้นเขตสยาม เห็นไหมครับ นับตั้งแต่ปี 2415 ถึงปีนี้นะครับ 2565 ครบ 144 ปี 12 นักษัตรพอดี เห็นไหมครับ ตอนนี้ผู้คนก็นำพระสมเด็จแบบบ้านๆ สมเด็จที่มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ทั่วประเทศเลยแต่ในสมัยก่อนนะครับ อย่างเขมรอย่างเงี้ย เขมรบางส่วนเนี่ยก็เป็นของไทย ลาวก็เป็นของไทย เชียงตุงทางเหนือของจีน ทางใต้ของจีน เหนือของไทยก็เป็นของไทย แล้วก็ทางมาลายูมัดกรันตันของมาเลก็เป็นของไทย สมัยก่อนเนี่ยในปลายรัชกาลที่ 4 ต้นรัชกาลที่ 5 เนี่ย เวลาจะส่งข้าราชบริพารเจ้านายฝ่ายใน หรือข้าหลวงไปนั่งเมืองไปกินเมืองไปเป็นผู้นำของเมืองในสมัยนั้นก็จะมีของขลังไปด้วย ก็จะมาหาเจ้าพระคุณสมเด็จนี่แหละครับ มาให้ท่านปลุกเสกพระ ก็ปลุกเสกไปเป็นแสนแสนองค์ เป็นล้านล้านองค์ก็มีนะครับ บางท่านกล่าวไว้นะครับ แล้วก็ใส่เกวียนไป ไปให้ข้าราชการไปให้พ่อค้าประชาชนได้บูชาเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ นะครับเนี่ยที่ว่า ผู้คนทั่วเขตแคว้นแดนสยามจะนำสมเด็จที่ท่านให้ไปออกมาบูชาสักการะกันในปีนี้ครบ12นักษัตริย์พอดีก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับเพื่อนๆนี่แหละเราจึงเรียกว่า ทำไมพระสมเด็จจึงอยู่ทั่วเขตแคว้นแดนสยามเห็นไหมครับคือไปตั้งแต่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้ว นะครับวันนี้พ่อใหญ่มหาก็เลยนำพระสมเด็จนะครับสมเด็จองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับบางขุนพรหม อันนี้อยู่ในกรุนะครับนี่ อยู่ในกรุเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆนี่คือปูนเปลือกหอยเลยนะครับเนี่ย ดูแล้วเป็นไงครับดูแล้วคลาสสิกนะครับ เราไม่น่าจะคิดว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ย จะมีอายุได้ถึงปัจจุบันนี้ก็170ปีนะครับ170ปีนี้ก็ถือว่า มากมายนะครับสำหรับพวกเรา เราจะเห็น เนื้อของ สมเด็จบางขุนพรหมนี่จะขาวนะครับเนี่ยขาวข้นนะครับ กระเทาะออกมานี่จะขาวข้นเลยนะครับเรา ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นมวลสารของสมเด็จวัดระฆังเป็นเช่นนั้นเองนะครับเนี่ย องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดที่พ่อใหญ่มหามีมานะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหามีครั้งก่อนได้นำลงคลิปไปแล้วนะครับ มีอยู่4องค์นะครับแตกหักนะครับแตกหักครึ่งหนึ่งเลยนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหานี้ถือว่ามีครบนะครับ มีครบสมบูรณ์แบบเพื่อนๆดูนี่คือปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ย นี่คือเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูลักษณะการเกิดขึ้น เขามีพื้นผิวที่เหมือนกันเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เขามีพื้นผิวที่คล้ายกันที่เหมือนกันนะครับลักษณะแบบเดียวกันเลยนะครับพื้นผิวเขา เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือพื้นผิวเป็นหลุมเห็นไหมครับเหมือนหลุมดวงจันทร์เลยนะครับเนี่ย มีตราหลุมในลักษณะกายภาพก็เหมือนกันเลยนะครับนี่คือเปลือกหอยนะครับเนี่ย ที่เขาสีแดงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆหอยเนี่ย ทำไมเราเห็นพระสมเด็จวัดระฆัง สีเหมือนสีมันปูสีฟักทองสีขมิ้นสี มะกอกสุกอย่างนี้นะครับหรือว่า สีไข่นกกระทาสีแตกลายกับนกบรอดสีงาช้างสีนมข้นเนี่ย โดยกายภาพแล้วมันเกิดขึ้นมันเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย แดงๆเนี่ยโดยเปลือกหอยผ่านกาลเวลาผ่านลมผ่านแดดเขามีพวกแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ในตัวเขานะครับแล้ว หอยเนี่ยเขามีสารไอโอดีนอยู่นะครับ เปลือกกุ้งเปลือกปูเปลือกหอยเนี่ยเขามีสารไอโอดีนอยู่ นักเคมีนักโภชนาการเขาจะมาสกัดแคลเซียม ไปทำแคปซูลให้ผู้คนดื่มกินนะครับ กินเข้าไปก็จะมีสุขภาพ แข็งแรงกระดูกแข็งแรงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราดูกายภาพก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ลักษณะอย่างนี้คล้ายคลึงกันนะครับ คล้ายคลึงกัน เห็นไหมครับนี่คือปูนเปลือกหอยนะครับนี่ และโดยกายภาพด้านในเพื่อนๆดูสีเขาจะคล้ายกันนะครับเนี่ย เรียกว่าสีเขาอยู่ในโทนเดียวกันนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ สีของเปลือกหอยก็อยู่ในโทนเดียวกัน อย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับสีเขาจะออกสีเทาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ในโทนเดียวกันในสีเทาแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้ อันนี้คือเราศึกษาจากกายภาพนะครับเพื่อนๆมันเป็นส่วนหนึ่งให้เราวิเคราะห์ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งให้เราวิเคราะห์ได้ว่าปูนเปลือกหอยก็จะมีลักษณะอย่างนี้จริงๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาอยู่ในโทนสีเดียวกันเลยนะครับด้านใน เห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ อันนี้คือเปลือกหอยแท้แน่นอนนะครับ ถ้าเราศึกษาก็นำมาเปรียบเทียบนะครับให้เราดู เห็นไหมครับนี่ นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดู ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นของสมเด็จวัดระฆังนะครับ หรือว่าสมเด็จบางขุนพรหม ด้วยหลักฐานที่ปรากฏนะครับเราก็มาดูกันว่า ด้านหน้านะครับเนี่ย เมื่อเรารู้ว่ากายภาพท่านนี่เหมือน เปลือกหอยแล้วทีนี้เรามาดู บางขุนพรหมนะครับ ที่องค์พระยมหามีนี้คือว่าสมบูรณ์สุดแล้วนะครับ ดูเกศเนี้ยจดที่ซุ้มระฆัง พระพักนี้เป็น เมล็ดพริกไทยนะครับลำคอนี้ ค่อนข้างจะเห็นชัดหน้าอกนี้ผึ่งผายนะครับ เนี่ย เนื้อนี่เนื้อที่บอบช้ำนะครับนี่ เนื้อนี่บอบช้ำเลยนะครับ แขนเนี่ยเป็นวงเหมือนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ เราดูเพื่อนๆดูนะครับดูฐานเนี่ย ฐานนี่จะไม่ตรงนะครับเพื่อนๆฐานจะเฉียงขึ้นข้างบนถูกต้องไหมครับนี่แหละคือเอกลักษณ์ของพระแท้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านได้สังเกตขนาดนั้นเลยนะครับ ถ้าเฉียงถ้าฐานเนี่ยเฉียงขึ้นข้างบนเนี่ย ทางด้านซ้ายมือเราเนี่ย จับเลยนะครับแท้แน่นอนท่านบอกอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆดู เนื้อปูนเปลือกหอยสิครับเนี่ย สีเทาเลยนะครับนี่แล้วก็มีคราบเหมือนคราบตะไคร้นะครับเหมือนคราบตะไคร่น้ำเกิดขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย ดูสวยงามนะครับ เราดูด้านข้างนะครับทีนี้นี่คือด้านข้าง ด้านข้างผ้าแท้เขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคือเป็นธรรมชาติ ไม่แตกมากจนน่าเกลียดไม่เลือนลางจนน่าสงสัย ทุกอย่างมันลงตัวทุกอย่างมันงามนะครับ ดูขอบอีกด้านบนนะครับนี่เห็นไหมครับ ยุบแยกแตกร้าวรานพองามพอประมาณนะครับ ดูอีกมุมด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมครับ เรายังเห็นเป็นรอยสีเทาอยู่เลยนะครับเนี่ย รอยสีเทาที่ความเป็นธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นในองค์พระ เราดูอีกมุมนะครับนี่ ดูอีกข้าง เป็นไงครับนี่ คลาสสิกมากนะครับพ่อใหญ่มหาชอบนะครับอย่างนี้แหละคือธรรมชาตินะครับ เรามาดูด้านหลังกัน เราจึงเข้าใจคำว่าเนื้อบอบช้ำเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราดูด้านข้างสิครับเห็นไหมครับ ปริแยกนะครับด้านข้างนี่ปริแยก เขาเรียกว่ารอยปริแยกนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณขึ้นขาวเนี่ย นี่รอยบอบช้ำเห็นไหมครับหลุมดวงจันทร์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ยุบแยกแตกร้าวรานนะครับ สวยงามคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้ นี่คือด้านหลังนะครับหลังบอบช้ำดูอย่างนี้เป็นตัวอย่างเลยนะครับเนี่ย แล้วก็นี่คือลักษณะเปลือกหอยเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะเปลือกหอยเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ศาสตร์เนี่ยคือเปลือกหอยที่ พ่อใหญ่มหานำมาให้ดูเมื่อกี้แล้วครับนี่ถ้าเราเปรียบเทียบกันดูนะครับนี่ รอยศาสตร์เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เขาลักษณะกายภาพเหมือนกันอย่างนี้นะครับเนี่ย เมื่อเราดูสมเด็จบางขุนพรหมไปแล้วนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เรามาดูอีกองค์นะครับนี่ นี่ก็พิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นด้ายอันนี้จะอยู่เหนือกรุนะครับ องค์นี้อยู่ใน ใต้ฐานกรุนะครับ เพราะว่า เป็นองค์ที่อยู่ในใต้ฐานเจดีย์สุดนะครับองค์นี้ ส่วนองค์นี้ก็ อยู่เหนือฐานเจดีย์นะครับ ลักษณะบางขุนพรหมพิมพ์เล็กนะครับนี่ ดูนะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับองค์นี้คลาสสิกเราดูด้านข้างสิครับเนี่ย ปริแยกแตกนะครับ องค์นี้ลักษณะมีคราบฟองเต้าหู้ขึ้นด้วยนะครับเนี่ย คราบฟองเต้าหู้สวยงามนะครับ สีเนี่ยเป็นสี เขียวก้านมะลิเลยนะครับนี่ลักษณะเหมือนกันนะครับ ขาเห็นไหมครับเนี่ย ฐานนี่เฉียงขึ้นเลยนะครับ จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นี่ลักษณะขานี่เฉียงขึ้น เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะแขนนี่เป็นวงพระจันทร์เต็มดวงเลยนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็ดูซุ้มระฆังสิครับนี่ซุ้มระฆัง เรียวบางเล็กพริ้วสวยงาม บางท่านเรียกว่าเหมือนเส้นขนมจีนว่าอย่างนั้นนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าเหมือนเส้นขนมจีนไปเลยนะครับบางท่านก็บอกเหมือนเส้นลวดนะครับ เรา พ่อใหญ่มหาก็ศึกษามามากมายนะครับเยอะครูบาอาจารย์หลายท่านก็ฟังก็ดู บางท่านก็เหมือนเส้นขนมจีนเหมือนเส้นลวดนะครับนี่ แต่จะเป็นยังไงก็เป็นเพียงแค่กายภาพ ครูบาอาจารย์ท่านบอกท่านมีเหตุผลนะครับ เหมือนท่านบอกว่าแตกลายไข่นกประหลอดแตกลายไข่นกกระทาอย่างเงี้ยสีฟักทองสีขมิ้น สีแตกลายงาสีหลังปูสีไข่นกประกอบสุกอย่างเงี้ย เราดูแล้วเราก็มีเหตุผลของท่านนะครับ เราก็ฟังแล้วเราก็มาคิด ทำให้เราได้เข้าไปสู่แก่นแท้ ขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราดูทุกมุมเลยนะครับ องค์นี้แห้ง แห้งหนึกนุ่มแน่นแกร่งเห็นไหมครับเนี่ย สีนี่เหมือนสี ก้านมะลิแห้งเลยนะครับนี่แตกร้าวรานไปหมดเลยนะครับ นี่คือ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ บางขุนพรหม มาดูวัดระฆังกันบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ย คลาสสิกนะครับองค์นี้ สีเหมือนสี งาช้างเลยนะครับเนี่ยแตกลายสังคโรคเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆองค์นี้คลาสสิกนะครับนี่แหละต้นตำรับของวัดระฆังเขาละครับเนี่ย ซุ้มระฆังอวบใหญ่เห็นไหมครับ วงแขนอวบใหญ่อวบนูนแต่ว่าเอกลักษณ์ของ บางขุนพรหมระฆังเหมือนกันนะครับเราสังเกตดูฐานนะครับ ฐานนี่จะเฉียงขึ้นทางด้านซ้ายเราฝ่าองค์พระเห็นไหมครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหม หรือว่าระฆังนี่ท่านให้สังเกตจุดนี้แหละครับเพื่อนๆนะครับ ที่ภาพปลอมภาพเก๊ภาพโรงงานไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับ เราดูซุ้มระฆังสิครับเนี่ยม้วนนะครับมหัศจรรย์นะครับเนี่ย ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ม้วนแล้วก็หดเข้าไปด้านใน เห็นไหมครับ และการปริแยกของเขาเนี่ยก็เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เหมือนหลุมดวงจันทร์อุกกาบาตนะครับนี่ แตกตรงกลางแต่มีรอยร้าว รอบเหมือนเป็นรากผักชีนะครับออกจากตัวองค์พระขึ้นสู่เห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับแต่ละจุดเห็นไหมครับสวยงาม สวยงามมากนะครับนี่ ดูอีกด้านนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะขอบโดนปาดมานะครับปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับนี่ เรายังเห็นเม็ด เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงอยู่นะครับนี่ เม็ดแดงเห็นไหมครับสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เส้นด้ายเห็นไหมครับนี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับ คลาสสิกนะครับเนี่ย เราดูด้านบนด้านข้างนะครับ นี่เห็นไหมครับเรายังเห็นเม็ดแดงอยู่นะครับเนี่ย เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงเห็นไหมครับเนี่ย แล้วมาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่คลาสสิกนะครับดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับเนี่ย เราจะเห็นเป็นรอยปีแยกเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับรอยปีแยกด้านข้างเห็นไหมครับนี่ รอยปีแยกด้านข้างนะครับเนี่ย แล้วก็รอยปูไต่เป็นไงครับรอยปูไต่เนี่ย รอยปูไต่ แล้วก็ลักษณะเนื้อบอบช้ำ ร่องรอย เหี่ยวย่นเหมือนคนอายุ80 ปีเลยนะครับ เมื่อเราดูลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็ให้รู้ว่า สมเด็จ พิมพ์เส้นด้าย นะครับวัดระฆัง แล้วก็ตามมาด้วย บางขุนพรหมนะครับ สามองค์นี้เรียกว่าพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับ เราดูมาดูด้านข้างกันนะครับทีนี้ หนาบางแตกต่างกันไปนะครับ เราต้องดูทุกมิตินะครับเราดูขอบ ข้างก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเราดูทุกมุมนะครับดูทุกจุด เห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับเพื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆจัดทำคลิป มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี มีชัยร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สมบูรณ์พูนสุขด้วยโภคทรัพย์นะครับ ขอบคุณครับ